ครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายต่อหลายเรื่องนะครับเรื่องพม่ายังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเมื่อวานตอนจัดรายการตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมของนายพลมิงออนไลน์อยู่ที่ สิบแปด แต่ว่าในที่สุดแล้วตัวเลขล่าสุดของเมื่อคืนเฉพาะเมื่อคืนนะครับสำหรับคนพม่านั้นตัวเลขทะยานไปถึง หกสิบเอ็ด แล้วถือว่าเป็นวันที่ เผด็จการมิงออนไลน์นะครับฆ่าคนร่วมชาติด้วยการใช้กำลังทหารและตำรวจมากที่สุดตั้งแต่ยึดอำนาจหลังวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์พม่าทั้งหมดนะครับรวมทั้งเรื่องวันนี้นะครับมีเรื่องใหญ่ที่ทำให้พลเอกประยุทธ์เซ็งแล้วก็กองทัพหน้าแหกนะครับจะแหกแค่ไหนไม่ทราบขึ้นอยู่กับความอดทนของใบหน้าแต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือ ไอ โอ รัฐบาล ไอ โอ กองทัพถูกทลายรังคราวนี้ไม่ได้ทลายรังโดยสสก้าวไกลแต่เป็นทลายรังโดยทีมงานมาร์คซักเคอร์เบิร์กเองนะครับ Facebook ออกมาแฉเองทลายรัง ไอ โอ รัฐบาลไทยเองแล้วนะครับว่า กองทัพไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ยมีพฤติกรรมที่ใช้ ไอ โอ ใช้เงินประชาชนเนี่ยจัดทีมตั้ง Facebook ตั้งเพจเถื่อนนะครับตั้งกลุ่มบัญชี Account ต่างๆรวมทั้ง Instagram เนี่ยในการโจมตีประชาชนร่วมชาติด้วยกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็วันนี้นะครับทาง Facebook เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยนะครับว่าจากการสืบสวนสอบสวนของ Facebook ด้วยการใช้ Data Analytics อย่างละเอียดละออเนี่ยพบว่าในช่วงเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีเพจนะครับแล้วก็มีกลุ่มใน Facebook ต่างๆนะครับรวมทั้งบัญชี Facebook ส่วนบุคคลด้วยแล้วก็ Account Instagram ด้วยเนี่ยนะครับที่มีความเชื่อมโยงกับกองทัพเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บัญชีนะครับเป็นบัญชีส่วนบุคคล เจ็ดสิบเจ็ด เป็นเพจ เจ็ดสิบสอง เป็นกลุ่ม สิบแปด แล้วก็เป็น สิบแปด บัญชีใน Instagram นะครับรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บัญชีที่การสืบสวนสอบสวนด้วยการดูข้อมูลต่างๆที่มีการแชร์กันนั้นพบว่าเป็นการใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อด้อยค่าประชาชนใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อโจมตีประชาชนอย่างยิ่งที่มีการแฉกันในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการใช้ข้อมูลข่าวสารภาษีประชาชนโจมตีประชาชนกรณีสามจังหวัดภาคใต้นะครับทิศทางส่วนใหญ่ในการใช้โจมตีนั้นจะเป็นการมีอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือกองทัพนะครับกองทัพทำอะไรดีไปหมดอันที่สองคือด่าโจมตีคนซึ่งกุ้งคนกลุ่มซึ่งกองทัพถือว่าเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับซึ่งหลายครั้งเป็นการโจมตีครูสอนศาสนาว่าเป็นผู้บู ว่าการก่อการร้ายในมุมมองของกองทัพนะครับดังนั้นวันนี้นะครับ Facebook ก็มีการปิดนะครับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารทลายรังของกองทัพทลายรังของรัฐบาลแล้วเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่มีการทลายรัง ไอ โอ ของกองทัพ ไอ โอ ของรัฐบาลซึ่งหากท่านผู้ชมจำกันได้กองทัพไทยรัฐบาลไทยปฏิเสธมาตลอดว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้นะครับถ้าจำกันได้สสพรรคก้าวไกล วิโรจน์ ลักขณาอดิศรแถลงยับตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจปีที่แล้วถึงการมี ไอ โอ ของรัฐบาลชำนาญในการเอาภาษีประชาชนเนี่ยด่าคนเสื้อแดงด่าพรรคอนาคตใหม่ด่าธนาธรด่าปิยบุตรด่าพันนิกาหลังจากนั้นก็เป็นการด่าคนรุ่นใหม่ที่ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับเรียกร้องประชาธิปไตยก็ถูกหาว่าเป็นขบวนการล้มสถาบันบางคนกันแน่กันแหน่ว่าไอ้พวกชูสามนิ้วคือแก๊งชูสามกีบเป็นขบวนการล้มเจ้านั่นเป็นเฟสซึ่งสสในไทยเปิดโปงแต่คราวนี้ Facebook ซึ่งเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันเปิดโปงเองแล้วมีการปิดบัญชีของคนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพหนึ่งร้อยแปดสิบห้าซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นใบเสร็จว่าประเทศไทยมีการใช้ภาษีประชาชนด่าประชาชนจริงๆนะครับการให้สัมภาษณ์ของรอยเตอร์เนี่ยเป็นการฉีกหน้านะครับรัฐบาลไทยหรือกองทัพไทยมากขึ้นไปอีกเพราะว่าในการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับของคุณธานานิลกริเซอร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วย Cyber Security หรือความมั่นคงทางด้านไซเบอร์ของ Facebook เนี่ยให้สัมภาษณ์ดุดันกว่าที่ Facebook แถลงนะครับ Facebook แถลงเนี่ยนะครับเขามีการเปิดเผยเรื่องเพจต่างๆที่ ใช้ภาษีประชาชนด่าประชาชนนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากรู้มีเพจไหนบ้างเนี่ยนะครับไปดูใน คลิปของ Voice ที วี Overview เต็มๆได้นะครับแต่ตัวอย่างนะครับมีเพจหนึ่งชื่อเพจรู้ทันขบวนการนะครับก็มีภาพของ Amnesty International ซึ่งเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนสำคัญของโลกเนี่ยนะครับก็ถูกโจมตีโดยเพจเครือข่ายรัฐบาลว่าเป็น เอ็น จี โอ ที่ไม่เคยสนใจปัญหาชาวบ้านตาดำๆดังนั้นใครที่เกลียด เอ็น จี โอ โดยเฉพาะสามจังหวัดขอให้รู้ไว้ว่าคุณเป็นเหยื่อ ไอ โอ ของกองทัพนะครับเพจที่สองที่มีการเปิดเผยโดย Facebook ว่าเป็นของกองทัพนะครับคือเพจชื่อความจริงปัตตานีบ้านฉันนะครับว่ามีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารซึ่งโจมตีให้ร้ายครูสอนศาสนาแล้วก็ด่าประชาชนรวมทั้งเพจที่สามคือเพจซึ่งมีชื่อว่าทีมข่าวสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ เฟซบุ๊กไม่ได้ระบุว่าแต่ละเพจมีคนตามกี่คนแต่ในคำสัมภาษณ์ของทานานิลกริเซอร์เนี่ยบอกว่าเพจเหล่านี้บางเพจมีคนติดตาม เจ็ดแสน คนบางกลุ่มมีคนอยู่ในสมาชิกของกลุ่มราวๆ หนึ่งแสน คนดังนั้นเป็นการด่าทอเป็นการด้อยค่าเป็นการใช้ภาษีประชาชนสร้างความขัดแย้งระหว่างคนในพื้นที่ด้วยกันหรือมุมมองของคนนอกพื้นที่ต่อคนสามจังหวัดอย่างเป็นระบบนะครับเอ่อ เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าทานานิลกริเซอร์เนี่ยเป็นใครนะครับเพราะว่าคนของรัฐบาลอาจจะไม่รู้จักว่าเขาเป็นคนสำคัญขนาดไหนทานานิลกริเซอร์ก่อนที่จะมาทำงานกับ Facebook เนี่ยเขาทำงานที่ ซี เอส ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงศึกษาที่สำคัญเป็นต้นๆระดับโลกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มาทำงานกับ Facebook ดังนั้นรัฐบาลกำลังเจอการแฉ การตุกติกของรัฐบาลใช้ภาษีประชาชนด่าประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Analytics แถวหน้าที่มีความรู้เรื่องข้อมูลข่าวสารที่ระบุในคำให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ไว้แบบนี้นะครับว่าเครือข่ายดังกล่าวเนี่ยนะครับมีปฏิบัติการที่ชัดเจนแล้วระบุต่อไปแบบนี้นะครับว่ามีความเชื่อมโยงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ผมพูดแต่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของ ทานานิลทาทานิลกรีเซอร์ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ระบุไว้ชัดเจนว่าบัญชีต่างๆเหล่านี้เชื่อมโยงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแล้วอันนี้เป็นแค่บางส่วนที่มีการเปิดเผยนะครับว่าจับได้ชัดๆยังมีอีกส่วนที่จับไม่ได้นะครับแล้วเขามีการแฉต่อไปแบบนี้ว่าบัญชี Facebook เหล่านี้ที่ใช้ภาษีประชาชนด่าประชาชนมันไม่ใช่ด่าแบบปกติไม่ใช่แค่ปล่อยข้อมูลเท็จแต่มีการใช้ภาษีประชาชนซื้อ ad ใน Facebook นะครับจ่ายค่าโฆษณาเพื่อด่าประชาชนเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบเหรียญสหรัฐเพื่อให้คนเข้ามาดูบัญชีของตัวเองใน Facebook ในเพจใน Instagram นะครับในกลุ่มต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลไทยเสียหายกองทัพไทยเสียหายนะครับรอยเตอร์เขาพยายามสัมภาษณ์โฆษกกองทัพไทยซึ่งล่าสุดรอยเตอร์ระบุแบบนี้นะครับว่าโฆษกกองทัพยังไม่ขอให้ข้อมูลแต่อย่างใดนะครับแต่เรื่องนี้บังเอิญว่ามันไปบรรจบประจวบเหมาะกับปีที่แล้วที่ Twitter ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับรายการ Overview เคยนำเสนอไว้ว่า Twitter ก็มีการปิดบัญชีผีบัญชีเถื่อนบัญชี ไอ โอ ที่เชื่อมโยงกับกองทัพไทยนะครับซึ่งเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยคล้ายๆกันอีช่อไอทอนไอส้มเน่าเหลี่ยมไอคนขายชาติแก๊งสามกีบ keyword วนอยู่แค่นี้ในบัญชีของกองทัพไทยตุลาคมที่ถูก Twitter ปิดไปนะครับดังนั้นจาก Facebook จนถึง Twitter ทั้งสองส่วนคงต้องยอมรับแล้วว่ารัฐบาลไทยนั้นมีพฤติกรรมของการใช้ภาษีประชาชนโจมตีให้ร้ายประชาชนและอวยผู้มีอำนาจจริงๆนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้ว Facebook เพิ่งจะมีมาตรการแบบนี้กับประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องมีคำตอบคำถามแบบนี้ในรัฐบาลที่ปกติแต่ก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าในรัฐบาลแบบประเทศไทยปัจจุบันคำตอบนี้คงจะไม่มีคำถามนี้คงจะเลือนหายไปในสายลมเหมือนกับเรื่องของการปิด Twitter ไอ โอ รัฐบาลเกือบ หนึ่งพัน เมื่อปีที่แล้วหรือการปิด Facebook วันนี้นะครับวันนี้ผู้ผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบไปพยายามถามพลเอกประยุทธ์นะครับว่ารู้หรือยังนะครับว่ามีการใช้ ไอ โอ กองทัพ โจมตีประชาชนแล้ว Facebook สั่งปิดบัญชีพลเอกประยุทธ์ก็ตอบแบบไม่รู้จะตอบยังไงนะครับก็ถามว่ารู้หรือยังแล้วจะจัดการยังไงพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็ตอนนี้ก็ให้กระทรวงกลาโหมไปดูซึ่งส่วนใหญ่เป็นการอภิปรายในสภาให้ไปดูว่าเป็นยังไงหลายเรื่องก็เป็นประเด็นการเมืองไปด้วยถามว่าวันนี้ Facebook ทำแบบนี้มันมีหลายทางทุกคนทราบดีต้องไปทำให้ความชัดเจนเกิดขึ้นเคลียร์ชัดเจนสั่งกลาโหมไปดูแล้วสรุปคือ ไม่ได้ตอบอะไรนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่เมื่อตอบแล้วก็สร้างความกระอักกระอ่วนนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือคุณจรวินยูยิ่งชีพอัชฌานนท์และสฤณีอาชวนันทกุลไปยื่นเรื่องนะครับให้ศาลตรวจสอบเรื่องของการ ไอ โอ ของรัฐบาลที่มีการใช้สงครามข้อมูลข่าวสารในการด้อยค่าและโจมตีประชาชนคนเห็นต่างอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งกระบวนการเข้าสู่ศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าจะคืบหน้าไปยังไงนะครับกรณีนี้นะครับทั้งคุณจรคุณสฤณี ยิ่งชีพอัชฌานนท์เนี่ยเขาดึงข้อมูลจาก Twitter นะครับไปฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับว่ามีการใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อโจมตีด้อยค่าประชาชนแล้วคราวนี้เขาฟ้องไปยังศาลปกครองนะครับซึ่งก็เป็นการเอาฐานข้อมูลของ Twitter ที่เคยมีการร้องเรียนเรื่องพวกนี้เนี่ยมีการแบนเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมี keyword ซ้ำๆเนี่ยนะท่านผู้ชมดูควายส้มขายชาติชังชาติส้มเหม็นซ้ำๆแล้วเป็น ไอ โอ ของกองทัพเนี่ยมาโจมตีประชาชนดังนั้นก็มีการไปยื่นเรื่องศาลปกครองนะครับให้ตรวจสอบแล้วก็ระงับการกระทำแบบนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องซึ่งเสียหายนะครับแล้วก็ต้องจับตานะครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงดีอีคนที่แล้วคุณพุทธิพงษ์นั้นบทบาทที่ผ่านมาพยายามฟ้อง Facebook Twitter ปิดสื่อพยายามควบคุมสื่อออนไลน์นะครับมีพฤติกรรมคล้ายๆกับพยายามจะบอกว่าใครเห็นต่างกับรัฐบาลจะถูกแบนบัญชี Facebook Twitter ทั้งหมดตอนนี้คุณณัฐพงศ์คุณพุทธิพงศ์นะครับพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากติดคุกไปเรียบร้อยแล้วก็เลยหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีต้องดูว่าว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่คุณอิทธิพลคนคุณปลื้มนั้นจะสานต่อนโยบายคุณพุทธิพงศ์ที่จะขู่ฟ้อง Facebook ฟ้อง Twitter ปิดสื่อออนไลน์ที่แสดงมุมมองที่แตกต่างกับรัฐบาลนั้นรัฐมนตรีคนเก่าหลุดไปเพราะติดคุกจนหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีคนใหม่นะครับยังไม่มีความมัวหมองในเรื่องการปิดสื่อออนไลน์นะครับจะสานต่อรัฐมนตรีคุณพุทธิพงศ์ที่พ้นจากตำแหน่งเพราะติดคุกไปหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับย้อนแย้งนะครับรัฐมนตรีที่ข่มขู่จะดำเนินคดี Facebook Twitter นั้นกลายเป็นคนอยู่ในเรือนจำไปเองนะครับและ Facebook Twitter กลายเป็นคนปิดบัญชีของกองทัพไทยขณะที่รัฐบาลไทยอยากจะไปปิด Facebook และ Twitter นะครับ
มันก็มีหลากหลาย มีทั้งแบบเข้ามาพูดจาอาจจะพูดจาดีๆหน่อย <laughs> นะครับ แต่ว่าก็เยอะก็จะมีในลักษณะที่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย แล้วก็ด้อยค่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้เยอะ แล้วก็มีในลักษณะของการ ทำเป็นภาพนะฮะหรือว่าทำเป็นสื่อในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เป็นข้อความที่อย่างที่บอกไปครับเป็นการเป็นการด้อยค่าผมเอง แล้วก็ ทำให้เราเสื่อมเสียด้วยครับผม
การที่เรามาฟ้องศาลปกครองเนี่ยจริงๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับทีนี้เราก็พยายามประเมินความเสียหายต่อสิ่งที่เราโดนโจมตีต่างๆนานานะครับแล้วเราก็ คิดว่ามันคงจะแปลกอยู่ถ้าเราอยากจะได้เงินงบประมาณของรัฐที่มาจากภาษีมาชดเชยสิ่งที่เราเสียหายไปเราก็คงไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นนะครับเราก็จึงของ่ายๆเลยว่าคำขอหลักของคดีนี้ต้องการให้ยุติปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารต่อประชาชนค่าเสียหายไม่ได้เรียกครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังจะได้ชดเชยอะไรครับ ความผิดทางอาญาก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนปฏิบัติซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานครับ ส่วนตัวผมไม่ติดใจ ส่วนตัวผมไม่ติดใจ ผมไม่ผมไม่อยากเห็น ทหารระดับปฏิบัติ ต้องติดคุกหรือมีโทษจำคุก เพราะว่าทำตามคำสั่งเจ้าเจ้านายครับ ก็อยากให้หยุดปฏิบัติการก็คงจะเพียงพอนะครับ แต่ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของรัฐที่ใช้งบประมาณของรัฐและคนของรัฐในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกติที่ยอมรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยแยกแยะไม่ได้ว่าตกลงคอมเมนต์ไหนที่มาคุยกับเราเนี่ยเป็นคอมเมนต์จากคนจริงๆ หรือเป็นคอมเมนต์จากทหารที่ปฏิบัติการไปตามคำสั่งนะครับ สิ่งที่ทหารทำเนี่ย เรียกว่า platform manipulation คือทำให้ระบบแล้วก็การสนทนาบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเสียหายไป คือตกลงไม่รู้ว่ากำลังคุยกับใครอยู่ใครเป็นใครเป็นการ ทำให้เหมือนกับว่ามีคนสนับสนุนรัฐบาลเยอะ จริงๆก็มีแหละแต่ไม่รู้เยอะแค่ไหนนะครับทำให้เหมือนกับว่ามีคนเห็นต่างจากพวกเราเยอะ ซึ่งจริงๆก็มีแต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน ตรงนี้เป็นปัญหานะครับ สิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยถ้าหากว่าหยุดปฏิบัติการ ไอ โอ ได้เนี่ยก็จะทำให้บทสนทนาบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไว้ใจกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเห็นต่างหรือเห็นด้วยกับรัฐบาล ก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนให้ ยุติปฏิบัติการ ไอ โอ แบบนี้ครับ
เรื่องที่สามเรื่องอะไร ตอนนี้ก็ให้กระทรวงกลาโหมไปดูนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ ที่มีการพูดคุยในสภานั่นแหละนะก็ไปดูที่มันมันยังไง นะหลายอย่างอันนี้ก็เป็นคือเป็นประเด็นทางการเมืองไปด้วยคราวนี้ผมก็ถามว่าวันนี้ Facebook เช่นนี้เนี่ยมันมีมันมีหลายทางมาด้วยกัน นะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนี่ ก็เดี๋ยวไปทำให้มันเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นเคลียร์คัดชัดเจนให้ได้ก็แล้วผมสั่งทางกลาโหมก็ไม่ดูแล้ว มีอะไรไหม